ในตอนเริ่มต้น ไม่มีอะไรเลย มีแต่ความมืดและความว่างเปล่า แต่พระเจ้าองค์พระผู้สร้างได้ตรัสว่า จงเกิดความสว่าง และความสว่างก็เกิดขึ้น นี่คือจุดเริ่มต้นของปฐมกาล หนังสือเล่มแรกของพระคัมภีร์ ที่เล่าถึงกำเนิดของจักรวาล โลก และมนุษย์ใน 6 วัน พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่ง วันแรกแสงสว่างและความมืด วันที่ 2 ท้องฟ้าและผืนน้ำ วันที่ 3 แผ่นดินและพืชพันธุ์ วันที่ 4 ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาว วันที่ 5 ปลาทะเลและนกบนฟ้า วันที่ 6 สัตว์บก และสุดท้ายมนุษย์ มนุษย์คนแรกชื่อว่าอาดัม และพระเจ้าทรงสร้างเอวาจากซี่โครงของอาดัม ทั้งสองอยู่ในสวนเอเดน ซึ่งเต็มไปด้วยความงดงามและพระพร แต่พวกเขาทำผิดโดยไม่เชื่อฟังพระเจ้า กินผลไม้ต้องห้ามจากต้นไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่วบาปจึงเข้ามาในโลกผลคือ มนุษย์ต้องจากพระเจ้า ต้องเผชิญความทุกข์ความตายและความบาป แต่แม้ในความผิดพลาด พระเจ้าก็ยังทรงห่วงใย ไม่ทอดทิ้ง ปฐมกาลยังเล่าถึงโนอาห์ผู้เชื่อฟังพระเจ้า สร้างเรือใหญ่และรอดพ้นจากน้ำท่วมโลก และเล่าถึงอับราฮัม ผู้เป็นบิดาแห่งความเชื่อที่พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะให้พรแก่ชนชาติทั้งหลาย บทเรียนจากปฐมกาลคือ พระเจ้าเป็นพระผู้สร้าง พระองค์มีแผนงาน และถึงแม้มวลมนุษย์จะล้มเหลว พระเจ้ายังทรงรัก ทรงให้โอกาส และทรงรักษาพระสัญญา วันนี้เราก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องราวของพระองค์ และพระองค์ยังทรงเรียกเราให้เชื่อฟัง ดำเนินชีวิตในความเชื่อ และวางใจในพระองค์